สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้อ่านก็จะมาเน้นย้ำนะฮะแล้วก็แนะนำในส่วนของตัวโปรโมชั่นสำหรับรถรั้วเพลาลอยนะครับ โดยเฉพาะเลยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างและมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ ระยะเวลามีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็ตัวรถเช่นเดียวกันก็มีจำนวนจำกัดนะครับ คราวนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกแค่ สิบห้า วันนะฮะใครสนใจอยากออกรถรั้วเพลาลอยภายในเดือนธันวาคมนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโปรโมชั่นนะฮะอย่างที่หนึ่งนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะฮะสองนะครับวันรับรถคุณลูกค้าได้เงินกลับบ้านไปด้วยอีก ห้าพัน บาท ตรงนี้เราจะมอบเป็นเงินสดให้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเงินขวัญถุงหรือว่า gift voucher ตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะฮะในส่วนของตัวเดือนที่มีกิจกรรมหรือว่าเทศกาลแบบนี้นะครับอย่างนี้เดี๋ยวเราจัดการให้ได้อยู่แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัว warranty ร้านเนี่ยตรงนี้เรามีให้นะฮะรับประกันเครื่องและเกียร์ หก เดือนหรือว่า หมื่น กิโลนะครับตัว W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีนะครับก่อนออกจากร้านเนี่ยเรามีบริการขัดสีเคลือบผิวทำความสะอาดตัวรถภายนอกแล้วก็ภายในให้คุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับในเรื่องของตัว service อะไรต่างๆ คือเรามีให้ครบถ้วนนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของตัวรถที่มีคุณภาพที่ดีนะครับแล้วก็การจดทะเบียนลงเล่มมีใบวิศวะจากขนส่งรองรับให้ทุกอย่างทั้งหมดเราดำเนินการให้เองโดยไม่มีข้อแม้ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับคราวนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ความชอบของคุณลูกค้าแต่ละคนแล้วนะฮะเราอินกับแบรนด์ไหนเราใช้กับแบรนด์ไหนมาอยู่แล้ว หรือว่าเราชอบกับคันไหนนะครับลองเข้ามาเลือกที่ร้านดูก่อนได้นะฮะวันนี้อาจจะแนะนำในส่วนของตัวรถแบบคร่าวๆนะฮะไปไวมาไวในส่วนของตัว Isuzu D-Max เนี่ยนะฮะหรือว่าตัวเพลาลอยที่จอดอยู่ที่ร้านเราตอนนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถึง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อยู่ที่ตัวปีรุ่นด้วยนะครับและที่เหลือในการใช้งานเป็นแบบไหนแน่นอนอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะแยะมากมาย แต่ว่ามันมีในส่วนของตัวโปรโมชั่น และที่สำคัญที่สุดยิ่งกว่านั้นเลยตรงนี้อ่านว่าถือว่าตอบโจทย์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีเนี่ยใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีนะครับเริ่มต้นเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะฮะกระซิบได้มีส่วนลดให้นะครับแต่เฉพาะในช่วงของเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นใครมาช้ากว่านี้โอ้โหเสียดายแย่เลยนะครับในส่วนของตัวคันแรกเนี่ยคันนี้ก็จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ สามพัน ตัว S นะฮะเป็นตอนเดียวเพลาลอยนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอีกคันนึงนะฮะก็คันนี้เนี่ยจะสวยหน่อยนะครับตรงมีกระจังหน้าโครเมียมนะครับคันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวปีแน่นอนมันเป็นตัวรถปีใหม่อยู่การใช้งานน้อยตัวรถสวยเดิมๆโรงงานนะครับถ้าเกิดเรามองในส่วนของตัวกระบะแบรนด์หลักเลยแนะนำเป็นตัว Isuzu นะฮะ สามพัน นี่ถือว่าจบนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวคงตัวข้ออะไรงี้ตัวล้อกระทะล้อแม็กคู่หน้าอะไรงี้ของเราครบถ้วนนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้หรือว่ามาดูตัวรถที่ร้านก่อนได้นะครับคราวนี้เนี่ยแบรนด์หลักอีกแบรนด์หนึ่ง ส่วนของตัวสามห่วงนะครับหรือว่าโตโยต้าพี่ใหญ่ของเรานี่เองนะครับโตโยต้านี่ขึ้นชื่อลูกค้าสนใจกันเยอะนะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นตัวรถแบรนด์ตลาดที่เข้าถึงทุกกลุ่มของคนลูกค้าได้ง่ายนะครับเรามีให้เลือกทั้งที่เป็น cab นะฮะแล้วก็เป็นตอนเดียวนะครับอย่างเช่นสับคันแรกที่เราดูอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัว Z Edition สองจุดสี่ J Plus คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ จด ยี่สิบ แท้นะฮะไมเลจอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับรถปีนี้ออกในช่วงของกลางเดือนกุมภาการใช้งานน้อยตัวรถสวยเดิมๆโรงงานนะครับก็ใส่เพลาลอยให้คุณลูกค้าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วล้อมงล้อแม็กอะไรงี้ครบหมดนะครับและถ้าเกิดตัว Z เนี่ยเราดูแล้วเฮ้ยกำลังเราอาจจะไม่ถึงประมาณนั้นลองดูเป็นตัว Smart Cab คันนี้ก่อนได้นะครับ สองจุดสี่ J Plus นะฮะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับถ้าเกิดเป็นตัวหน้าแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวหน้า เอ วัน นะฮะหรือว่ากระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะครับคราวนี้เนี่ยมันมีส่วนของตัวเงิน ห้าพัน บาทที่วันรับรถที่คุณลูกค้าจะได้นะครับถ้าเกิดไม่ชอบตัวหน้า เอ วัน แบบนี้เปลี่ยนเป็นหน้าล็อกโคได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับจะเอากรอบเป็นโครเมียมนะฮะหรือว่าเอากรอบเป็นเทาดำเมทัลลิกตรงนี้เดี๋ยวเรามาเลือกกันที่ร้านอีกทีหนึ่งนะฮะเพิ่มแค่ ห้าพัน บาทนะครับได้หน้าล็อกโคนี่ถือว่าคุ้มแน่นอนนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวตอนเดียวเพียวๆเลยนะครับก็จะเป็นตัว สองจุดแปด ล้วนนะครับ สองจุดแปด นี้เราจะมีคุณลูกค้าเลือกสามสีหลักๆด้วยกันนะฮะขาวเทาธรรมดาเทาดำเมทัลลิกนะครับส่วนของตัวรถเช่นเดียวกันนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถึง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเหมือนเดิมนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัว อีซูซุเลยนะครับแม็กคู่หน้าล้อกระทะผ่ายาง เอ็กซ์ ซี ดี นะฮะทุกอย่างเรามีให้ครบหมดนะฮะแล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็นปี สิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับรถใหม่พร้อมใช้รถสวยทุกคันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็เหมือนตัว อีซูซุเช่นเดียวกันคือถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีเนี่ยวันรับรถก็ใช้เงินรถเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้มีระยะเวลาจำกัดนะครับคราวนี้เนี่ยมันเหลืออีกแค่ สิบห้า วันเท่านั้นก่อนที่จะถึงในช่วงของเทศกาลปีใหม่ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเครื่อง สามพัน หรือว่า REVO สองจุดแปด แบบนี้เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันที่ร้านได้นะฮะสนใจไงก็ติดต่อเข้ามานะครับหรือว่าถ้าเกิดใจร้อนเข้ามาดูตัวรถที่ร้านนะครับหรือว่ามาทดลองขับก่อนได้แล้วก็รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมไงเดี๋ยวเราค่อยแยกกันเป็นแต่ละเคสอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนรถของแต่งล้อมงล้อแม็กมาเลือกลงเลือกลายอะไรกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คืออ่านมาแนะนำในส่วนตัวโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะฮะอย่าลืมนะครับมีระยะเวลาจำกัดตัวรถเช่นเดียวกันมีจำนวนจำกัดนะฮะใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับสำหรับวันนี้ดังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าใครใจร้อนนะฮะอย่าลืมนะครับเข้ามาที่ร้านได้เลยได้รถสวยกลับบ้านแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้อ่านขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ